มาถึงตอนนี้นะครับต้องเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคกลางแล้วล่ะครับโดยเฉพาะที่อ่างทองเห็นบอกว่าตอนนี้ค่อนข้างจะวิกฤตหนักพอสมควรนะฮะเพราะว่าเหมือนพนังกั้นน้ำเนี่ยมันแตกที่พื้นที่ป่าโมกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพกันหน่อยฮะคุณผู้ชมฮะค่ำคืนที่ผ่านมากู้ภัยต้องเข้าไปช่วยเหลือผู้สูงอายุที่ติดอยู่ในบ้านกันออกมานะฮะคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยครับ
ยินเสียงร้อง แล้วพี่แมวจะไปไหนเนี่ย
ไม่รู้ไม่มีที่ไปบนบ้านเปียกหมดแล้ว
แล้วจะ
หมาบ้านบนบ้านเปียกหมดเลย
ไม่แล้วพี่แมวจะไปนอนอยู่กับใคร
ไปนอนที่
หมอน่ะ ก็เขาเคยอยู่ที่บ้านก็บ้านที่มีโต๊ะหงนั่นน่ะ เนี่ยเนี่ยไป อายบนไปก่อน ก็ยินเสียงพี่แมวร้องแล้วหมอติดหลานเล็ก พี่แมวลองมาอยู่กัน ป้าเป็นคนกลัวน้ำ
เนี่ยครับต่างคนต่างกลัวนะฮะคือคนแก่บางคนเขาไม่กล้าออกจากบ้านเพราะว่าน้ำมันท่วมสูงแล้วบอกว่ากลัวน้ำด้วยไง
ครับ ใช่แล้วกลางค่ำกลางคืนนะคุณผู้ชม
โอ้โหนี่ฮะก็เป็นงานหนักของอาสาสมัครกู้ภัยนะครับที่นำเรือท้องแบนฝ่ากระแสน้ำที่ยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในชุมชนย่อยที่สิบตำบลบางปรากฏอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองนะครับเนี่ยฮะเข้าไปช่วยเหลือหญิงผู้สูงอายุที่ติดค้างอยู่ในบ้านที่ตอนนี้น้ำท่วมสูงขึ้นนะครับ
กลัวไปกันใหญ่
หญิงผู้สูงอายุคนนี้ครับยังอยู่ในอาการช็อกร้องไห้แล้วก็หวาดผวาอยู่ตลอดเวลาครับเพราะว่าน้ำมันท่วมสูงอย่างรวดเร็วนั่นเอง ทีมกู้ภัยก็ต้องทำงานกันอย่างหนักตลอดทั้งคืนครับขับเรือไปตรวจสอบทุกบ้านนะครับว่ามีใครหลงเหลืออยู่หรือไม่ยังไงบ้างแล้วบ้านไหนต้องการความช่วยเหลืออยากจะออกจากพื้นที่นะครับก็จะมีการนำบรรดาคนที่ติดค้างไม่ว่าจะเป็น ลูกเด็กเล็กแดงหรือว่าผู้สูงอายุเนี่ยไปอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ
ใช่แล้วนะครับหลากหลายพื้นที่ในอ่างทองเลยทีเดียวนะครับอย่างน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยานี่ก็ไหลแรงกัดเซาะคันดินริมตลิ่งเอ่อท่วมถนนสายสามศูนย์เก้าครับเป็นถนนเส้นป่าโมกอยุธยาสายในอยู่ที่ตำบลบางปรากฏอำเภอป่าโมกนี่แหละครับ แล้วก็ไหลข้ามถนนเข้าไปทั่วหมู่บ้านคุณผู้ชมมันข้ามถนนได้คิดดูว่าน้ำมันจะสูงขนาดไหนนะฮะเข้าไปทั่วหมู่บ้านในตำบลบางปรากฏนี่แหละครับคือบ้านเรือนประชาชนกว่าห้าร้อยหลังคาเรือนเนี่ยตอนนี้จมอยู่ใต้บาดาลแล้วนะฮะ นอกจากนี้มวลน้ำนี่ก็ยังขยายวงกว้างเอ่อท่วมถนนเส้นสามศูนย์เก้าอ่างทองอยุธยาบริเวณหมู่ที่เจ็ดตำบลโพสะอำเภอเมืองอ่างทองด้วยนะครับทำให้ตอนนี้จังหวัดอ่างทองเนี่ยมีน้ำท่วมแล้วสี่อำเภอนะครับนั่นก็คืออำเภอเมือง อำเภอไชโยอำเภอวิเศษชัยชาญแล้วก็อำเภอป่าโมกนะครับโดยเฉพาะที่ป่าโมกเนี่ยโอ้โหอันนี้ต้องเฝ้าระวังมากๆคุณผู้ชมเพราะคาดว่าน้ำเนี่ยจะไหลเข้ามาเพิ่มเติมอีกนะครับ
ส่วนที่อุทัยธานีครับสถานการณ์น้ำท่วมในอำเภอทับทันก็ยังคงทวีความรุนแรงอย่างต่อเนื่องนะครับปริมาณน้ำยังไม่มีทีท่าว่าจะลดลงมาเลยนะครับทั้งที่ตำบลหนองยายดาโคกหม้อแล้วก็ตำบลหนองยาปล้องนะฮะเป็นพื้นที่ที่ติดกับแม่น้ำตากแดดเหนือเขื่อนวังร่มเกล้าเนี่ยแหละครับ ส่วนระดับน้ำตอนนี้ท่วมถึงชั้นสองของตัวบ้านแล้วนะครับทำให้เจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยต้องนำเรือท้องแบนลุยฝ่ากระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวนะครับอพยพชาวบ้านบางส่วนเนี่ยไม่ยอมออกจากบ้านฮะคุณเต้คุณผู้ชมเพราะว่าเป็นห่วงทรัพย์สินที่อยู่ภายในบ้านคือทหารก็เลยต้องบอกว่า
อืม
คุณป้าคุณน้าคุณอาเนี่ยนะฮะออกจากบ้านแล้วไปอยู่ที่ปลอดภัยกันก่อนดีกว่าไอ้ทรัพย์สินเนี่ย
ครับ
หาเมื่อไหร่ก็หาได้นะเพราะว่าถ้าสมมติว่าน้ำมันท่วมสูงมากกว่านี้เดี๋ยวจะช่วยไม่ทันนะฮะ
ใช่ครับผม ไปต่อกันอีกพื้นที่ครับคุณผู้ชมที่ปราจีนบุรีนะครับ ประตูระบายน้ำของชลประทานปราจีนบุรีเนี่ยก็ถูกน้ำในแม่น้ำปราจีนบุรีเนี่ยพัดประตูซะพังเสียหายเลยคุณผู้ชม มันก็เลยทำให้น้ำเนี่ยไหลทะลักเข้าท่วมในพื้นที่การเกษตรแล้วก็บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านวัดมะขามทองนะครับหมู่ที่เจ็ดแล้วก็ที่บ้านท่าหินหมู่ที่ห้าตำบลศรีมหาโพธิ์อำเภอศรีมหาโพธิ์เนี่ยนะครับ ก็ชาวบ้านก็ต้องเร่งขนย้ายเข้าของขึ้นที่สูงกันแล้วครับแล้วก็สร้างสะพานไม้ใช้เดินออกจากตัวบ้านกันนะฮะเพราะว่าข้างล่างนี่มันน้ำเต็มไปหมดแล้วล่ะครับ ส่วนที่ชุมชนตลาดเก่าเทศบาลตำบลกบินเนี่ยนะครับที่ถูกน้ำท่วมสูงประมาณหนึ่งเมตรเศษแล้วขณะนี้ระดับน้ำเนี่ยก็เริ่มทรงตัวนะครับนี่แหละครับก็แช่กันอยู่แบบนี้แต่ก็ยังยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงอยู่ทีเดียวนะครับชาวบ้านก็ต้องอาศัยหลับนอนอยู่บนชั้นสองนะครับถ้าไม่มีชั้นสองก็ต้องนู่นแหละครับขึ้นไปบนที่หลังคานะคุณผู้ชม
ใช่ครับไปปิดท้ายที่โคราชกันหน่อยครับเมื่อ สามสี่ วันก่อนนะครับปริมาณน้ำจำนวนมหาศาลไหลข้ามคันดินของอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่างที่แตกชำรุดนะฮะที่ตอนนั้นเถียงกันอยู่ว่าตกลงแล้วอ่างแตกไม่แตกเนี่ยนะฮะคือก็บอกว่าตอนนี้มันจะมีจุดที่แตกชำรุดประมาณ
อ๋อครับ
สี่สิบ เมตรนะฮะและมวลน้ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรเนี่ยถูกระบายลงมาด้านล่างอ่างเก็บน้ำฮะก็ส่งผลทำให้พื้นที่ท้ายอ่างเกิดน้ำท่วมขึ้นมา ล่าสุดช่วงเช้าที่ผ่านมาครับน้ำจากอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรลดลงอย่างรวดเร็วครับจนเห็นสันดอนดินโผล่ชลประทานนครราชสีมาก็รีบเอาเครื่องจักรหนักครับไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกรถแบ็คโฮรถเครนขนาดใหญ่มาซ่อมแซมคันดินจุดที่แตกชำรุดเนี่ยแหละฮะก็เอาก้อนหินขนาดใหญ่ใส่ตะแกรงลวดบิ๊กแบ็คไปอุดชั้นฐานรากครับแล้วก็เสริมคันดินให้กลับมาอยู่ในสภาพเดิมคือเขาบอกว่าต้องรีบทำงานแข่งกับเวลาครับคิดว่าไม่น่าจะเกินเจ็ดวันก็จะเรียบร้อยทั้งหมดนะครับ อัปเดตปริมาณน้ำในอ่างกันนิดนึงครับตอนนี้สำหรับอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรนะครับเหลือแค่ หกจุดแปด ล้านลูกบาศก์เมตรก็คิดเป็น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของความจุอ่างอยู่นะฮะ
ใช่ครับ ซึ่งตอนนี้นะครับที่เขื่อนป่าสักคุณผู้ชมครับปริมาณน้ำในเขื่อนเนี่ยต้องบอกว่าเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับทำให้ทางกองอำนวยการน้ำแห่งชาติเตือนแปดจังหวัดภาคกลางนะคุณผู้ชมเตรียมรับมือกันให้ดีนะฮะกำลังจะมาแล้วครับ หนึ่งถึงห้า ตุลาคมนี้เพราะว่าเขื่อนเจ้าพระยาเขื่อนป่าสักเนี่ยระบายน้ำเพิ่มเติมนะครับทางกองอำนวยการน้ำแห่งชาติก็ออกมาประกาศเตือนแปดจังหวัดภาคกลางรวมถึงกรุงเทพมหานครด้วยนะครับเป็นเก้าจังหวัดนะฮะให้เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำในลุ่มน้ำเจ้าพระยา จังหวัดที่หนึ่งคือชัยนาทครับสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีอยุธยาสระบุรีปทุมธานีและนนทบุรีเนี่ยต้องเฝ้าระวังแล้วนะคุณผู้ชมครับขนของได้ตอนนี้ขนกันไปก่อนนะฮะรวมถึงกรุงเทพมหานครด้วยนะครับเนื่องจากจำเป็นต้องระบายน้ำจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จึงทำให้ระดับน้ำตั้งแต่ท้ายเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเล็กน้อยแล้วฮะแล้วก็ที่ท้ายเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ในตอนนี้เพิ่มสูงขึ้นจากปัจจุบันประมาณเมตรยี่สิบไปถึงสองเมตรสี่สิบแล้วนะคุณผู้ชมแต่ที่ท้ายเขื่อนพระรามหกนี่ก็เพิ่มสูงขึ้นจากปัจจุบันประมาณสองเมตรสามสิบถึงสองเมตรแปดสิบเกือบสามเมตรแล้วอะ
โอ้โห
เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงวันที่หนึ่งถึงห้าตุลาคมเนี่ยนะครับคุณผู้ชมที่เขาจะมีการระบายน้ำกันมาเนี่ยต้องเตรียมเฝ้าระวังนะฮะแปดเก้าจังหวัดภาคกลางนะครับ
ใช่ก็ถ้าใครอยู่ในพื้นที่เสี่ยงสมมุติว่าถ้าย้ายข้าวของนะฮะขึ้นไปอยู่ที่สูงได้ก็จะเป็นการดีคือเตรียมการไว้ก่อนจะดีกว่าฮะเพราะว่าถ้าน้ำมันมาและถ้ามันมาเร็วเนี่ยมันเตรียมการไม่ทัน
ฮะ ครับ ครับ ใช่
มันย้ายของไม่ทันจริงๆนะครับ
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้าง